ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบกัน อีกครั้งนะครับ วันที่ สี่นะครับสี่วันอังคารนะครับ วันอังคารที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ครับจะมาสรุปตัวเลข งวดที่ผ่านมานะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ รางวัลที่หนึ่งออกห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ล่างออกห้าหนึ่งนะครับ ครับ นะครับสูตรเลขของอสนธิครับอสนธิชี้แนะเลขเวียนเกิดนะครับ เน้นที่เจ็ดกับเก้านะครับเจ็ดมาครับ เจ็ดเลขวิ่งนะครับมาอยู่หลักร้อยนะครับ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดมาตัวเดียวนะครับเลขเวียนเกิดประจำงวดที่ผ่านมานะครับ จับสองตัวไม่เข้านะครับ ไปมั่นใจเจ็ดเจ็ดมากนะครับว่าคิดว่ามีเบิ้ลเบิ้ลจริงๆครับแต่มาเบิ้ลศูนย์ศูนย์นะครับ ส่วนสามตัวไม่เข้านะครับสามตัวห้าชุดนะครับ ครับ มาดูชุดต่อไปนะครับสูตรต่อไปนะครับ สูตร สูตร เลขวิ่งบนล่างสายทหารนะครับเช่นกันครับ ให้วิ่งบนเจ็ดนะครับ มาเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ ให้ที่เน้นไปเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ไม่มานะครับ ส่วนล่างครับ เน้นสามชุดนะครับเก้าหนึ่งนะครับมาออกห้าหนึ่งนะครับไม่เข้านะครับ ครับและและสรุปก่อนหวยออกครับ หนึ่งวันนะครับ ไม่เข้านะครับเข้าแต่เลขวิ่งเลขเจ็ดนะครับบนล่างไม่เข้านะครับบนเลขเจ็ดมาหลักร้อยนะครับ ครับอันนี้เป็น ชุดของอสนธินะครับอสนธิชี้แนะนะครับ ที่งวดที่ผ่านมานะครับ ถือว่า ผิดนะครับไม่เข้าครับผิดเป็นผิดครับถูกเป็นถูกครับ พูดเรื่องจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะครับผิดก็เป็นผิดถูกก็เป็นถูกนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังติดตามอาจารย์สนธิก็ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะมีจะมีท่านท่านหนึ่งนะครับที่จำไม่ผิดนะครับแต่ไม่ขอเอ่ยนามนะครับชื่อเพราะมากเลยครับ คอมเมนต์ผมเหมือนแบบเกลียดชังหรือไงก็ไม่ทราบ เคยให้วิ่งถูกสองตัวสามตัวถูกก็ดันว่าไม่ถูกล้านเปอร์เซ็นต์ไม่รู้จะจะ ตามผมแบบไหนไม่ทราบครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับที่คนไม่ชอบนะครับ ครับ มาดูครับคลิปคลิปของท่านพระครูครับท่านพระครูประหลัดสมบัตินะครับจากจังหวัดกาญนะครับ นี่นะครับท่านให้หกตัวนะครับ ท่านให้หกตัวนะครับมีศูนย์มีสามมีหกมีเจ็ดมีเก้าครับ มาศูนย์ครับมาศูนย์ของท่านนะครับแต่มาคู่นะครับหลักหน่วยหลักสิบครับส่วนเจ็ดนี้ มาหลักร้อยนะครับ ถือว่าเข้าครับแต่ไม่ถูกตำแหน่งนะครับศูนย์มาครับแต่มาเบิ้ลนะครับ ครับครับถ้าจับคู่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ไม่ถูกนะครับ นี่ครับเป็นแนวทางของท่านครับเดี๋ยวก็คอยมาดูงวดต่อไปนะครับว่าท่านจะมี เลขอะไรเด่นอะไรนะครับครับ สำหรับท่านที่สองนะครับ สำหรับท่านที่สองครับ นี่ครับ เป็นเลข เป็นเลขเพื่อนสายทหารอสนธินะครับมาแบ่งปันนะครับ ท่านนี้นะครับ ท่านก็อยู่กับอีกช่องหนึ่งนะครับท่านบอกว่าท่านให้เข้ามาที่ยี่สิบห้างวดแล้วนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อไปจะอ๋อนะครับ นี่ครับ ท่านอยู่ช่องดังด้วยครับแต่ท่าน งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ท่านได้มาแบ่งปันให้กับอสนธิเอามา แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี สนธินะครับ นี่ครับ ท่านให้เด่นบนล่างนะสี่กับเจ็ดนะครับเนี่ย เจ็ดมานะครับแต่มาหลักร้อยครับนี่ศูนย์เจ็ดท่านให้ศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ครับศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ดท่านให้สี่ชุดเลยนะครับกันสองชุดนะครับ สามตัวนะครับ ท่านให้เก้าศูนย์เจ็ดนะครับมันออก เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ นะครับ ก็ ก็ถือว่าท่านก็ใกล้เคียงนะครับแต่ไม่ถูกนะครับ ก็รอคลิปงวดหน้าต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้าท่าน ส่งมาให้อสนธิก็จะได้นำแบ่งปันให้กับสมาชิก เอฟ ซี ของอสนธินะครับ นี่ครับ ก็มีกูรูสองกูรูด้วยกันนะครับก็กูรูท่านแรกก็คือ ท่านพระครูประหลัดสมบัตินะครับท่านอยู่จังหวัดกาญนะครับก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับว่าท่านก็ป่วยท่านเป็นมะเร็งนะครับ ครับ ครับ ส่วนท่านที่สอง เอฟ ซี นะครับก็เป็นเพื่อนสายทหารนะครับอสนธินะครับ รอติดตามนะครับ ครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีเลขนะครับมีเลขวิ่งเลขดังเลข เด่นเลขดังเลขจับกินนะครับจะเน้นเลขดับและเลขเด่นเลขดังนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ มีใจชอบเลขวิ่งตัวเดียวนะครับหรือได้ตัวเดียวจะเอาไปประกบกับของตัวเองที่มีเลขอยู่ในใจได้นะครับเดี๋ยวจะนำเสนอนะครับ ก็ใกล้ใกล้ วันสลากกินแบ่งออกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวจะนำเสนอให้นะครับชัดเจนนะครับท่านนี้อยู่จาก อยู่จากแดนใต้นะครับอยู่สายใต้ครับเดี๋ยวจะนำเสนอเป็น ก็เป็นท่านสตรีนะครับ ก็จะมาร่วมแบ่งปันกับช่องอสนธิชี้แนะนะครับ ครับกดเข้าไปดูได้นะครับช่องแอตทิชี้แนะนะครับ ก็วันนี้ก็ยังไม่ได้จะ เก่งตัวเลขไหนนะครับเพราะมาสรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี ฟังนะครับเผื่อ เอฟ ซี จะได้ ฟังแล้วว่าชอบหรือไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ครับ ครับขอประชาสัมพันธ์ครับ นี่ครับขอประชาสัมพันธ์ครับมันเป็นวัน วันไหว้ครูนะครับเป็นวันไหว้ครูของอสนธินะครับ วันไหว้ครูสืบสานบรรพบุรุษนะครับเจ้าพ่อหลักเมืองสุรินทร์ครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับที่ได้จัดทำมานะครับ เป็นพิธีไหว้ครู สืบสานบรรพบุรุษบรมครูครอบเศียรพ่อแก่ ไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองสุรินทร์ครับณบ้านเลขที่สามขีดสาม หนึ่งขีดสามถนนเทศบาลสามตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ งานเริ่มวันพฤหัสบดีที่หกนะครับงานเริ่มวันพฤหัสบดีที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เวลา ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ นครับทำพิธีไหว้ ครูบรรพบุรุษนะครับ สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ น อัญเชิญเจ้าแม่เจ้าหญิงหลวงตาหลักเมืองสุรินทร์ครับ สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ครับครอบเศียรพ่อแก่ศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมงานนะครับ สิบสามศูนย์ศูนย์ น ศิษยานุศิษย์ร่วมกันรำถวายบรรพบุรุษครับ สิบสี่ศูนย์ศูนย์ น นำเครื่องบูชาเซ่นไหว้ไปถวายศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุรินทร์นะครับ ก็ร้อยเอกสนธินะครับ สนธิชี้แนะหรือช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube แอตทิชี้แนะนะครับ จึงขอเรียนเชิญนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ร่วมงานกันในครั้งนี้นะครับ และร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟบำรุงสัตว์ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับหมายเลขบัญชีครับหมายเลขบัญชีหนึ่งสามห้า สองหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งสองครับ ธนาคารทหารธนาธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับหมายเลขบัญชีนะครับย้ำอีกทีนะครับ หนึ่งสามห้าสองหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งสองครับเบอร์โทรครับเบอร์โทรติดต่อได้นะครับสำหรับท่านจะเดินทางมานะครับถ้าท่านที่อยู่ใกล้ใกล้ จังหวัดที่ใกล้เคียงสามารถเดินมาร่วมงานก็ได้ครับเดินทางมาครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดเจ็ดสาม เก้าสองสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดเจ็ดสามเก้าสองสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับสำหรับท่านที่อยากจะ มาร่วม พิธีนะครับ ที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงมาได้ครับ บุรีรัมย์ศรีเกษนะครับใกล้สุรินทร์เดินทางมาได้นะครับมาร่วมพิธีกันนะครับ ครับ นี่นะครับ ก็ แล้วแต่ครับแล้วแต่จิตศรัทธานะครับถ้าใครจะร่วมทำบุญนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็ช่วยค่าดอกไม้ธูปเทียนครับ ครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ดูนะครับเกี่ยวกับวัดพิธีไหว้ครูนะครับ ครับ นี่นะครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับ จะนำเสนอคลิปเลขเวียนเกิดนะครับ คาดว่าน่าจะนำเสนอประมาณวันที่ แปด นะครับ แปด หรือ เก้า นะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอก็มีด้วยกันอยู่สองสูตรนะครับ ไม่มากครับ ก็ท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจสมปรารถนานะครับ ก็เฮงๆรวยๆปังๆตลอดไปนะครับ ไม่เจ็บไม่จนครับ สวัสดีครับ